นี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตี Peroro Torment ให้ดูแล้วกันนะก็เป็นการตีบอส TM เพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะก็จะใช้ตัวละครตามนี้นะครับตัวที่1นะครับก็คือจะเป็นทานัสึเนอะ ตัวที่2อุยนะครับตัวที่3คาโยโกะนะครับผมตัวที่4อาโกะ ตัวที่5ฮิมารินะครับนี่ก็คือตัวละครที่ผมใช้ของตัวเองนะแต่ทีนี้ตัวละครที่ผมจะยืมในรอบนี้ครับมันคือลุงโฮชุด combat เพราะว่าผมขี้เกียจที่จะปั้นของตัวเองก็เลยไปขอยืมของเพื่อนมาใช้ก่อนแล้วกันนะณเวลานี้นะครับก็แบบนี้เนอะ ซึ่งทีนี้นะครับอันเนี้ยคุณไหมว่ามันคือทีมอะไรมันก็คือทีมที่คุณใช้ในการตี Insane นั่นแหละครับซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้ในการลง Torment ได้ด้วยนั่นเองเนอะมาพูดถึงกันก่อนนะครับว่าการ set skill นะครับก็จะเป็นทางนัตสึอุยแล้วก็ทางคาโยโกะนะครับโดยการใช้งาน skill ของอุยนะครับจะเป็น skill แรกโดยอันนี้ให้รอค่า cost สักประมาณ7หรือ8เนอะแล้วเราแค่ทำการ buff นะครับจากนั้นมันก็จะเป็นการตีไปเรื่อยๆเนอะ สักประมาณค่า cost 8หรือ9ครับก็ใช้ skill ทางคาโยโกะเนอะในการ buff ให้กับทางลุงโฮแล้วก็ใช้นัตสึในการล้างตัวเองนะครับในการรับมือกับเลเซอร์ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็รอนะครับค่า cost เต็มเมื่อไหร่ก็จัดการนะครับโจมตีลุงโฮแล้วตามด้วยการ buff ต่างๆนะแล้วทีนี้เราจะใช้อุยนะครับในการลด cost ให้กับทางคาโยโกะนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการหมุน skill ต่อในรอบถัดๆไปนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับใช้การระเบิดแต่อันนี้แนะนำว่าให้เล็งด้านซ้ายเพราะว่ามันจะสามารถเล็งได้5เป้านะก็จะทำ damage ได้เพิ่มเติมมากขึ้นอีกอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็ใช้ skill นัตสึในการหมุน skill ทิ้งไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ skill คาโยโกะนะครับเพื่อหมุน skill ทาง อุยกลับขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ skill อุยในการลด cost ให้กับทางลุงโฮหนึ่งรอบนะครับผม
援護を頼んだよ。
จากนั้นบอสจะเป็นการ summon มานะครับอันนี้เรารอสักประมาณค่า cost 9นะแล้วก็ทำการเล็งนะครับใส่เป้าหมายรอให้มันสามารถได้สัก4เป้าหมายครับแล้วเราค่อยโจมตีแล้วก็ทำการ buff ด้วยนั่นเองเนอะ
そこどいて。ここ
ตรงนี้นะครับจุดที่น่าสนใจคือคุณอย่าเพิ่งรีบ buff คาโยโกะให้คุณดูเรื่องของแอนิเมชันต่างๆพอคาโยโกะกำลังจะเดินนะครับให้คุณใช้ในการ buff ไปก่อนเพื่อขัดการเดินคาโยโกะไม่ให้ขึ้นไปด้านหน้านะถ้าไม่งั้นคาโยโกะอาจจะโดนเลเซอร์และจะตุยไปได้นั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็เห็นไหมเนี่ยก็คือเลเซอร์มันชิ่งได้3เป้าเนอะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยคาโยโกะเดินไปคาโยโกะก็จะไม่รอดอะไรแบบนี้นะครับจากนั้นก็ใช้ skill เนอะในการระเบิดอีกหนึ่งรอบแล้วก็ใช้ทางอุยนะครับในการ buff เข้าไปอะไรแบบนี้นั่นเองเนอะ จากนั้นนะครับก็สักประมาณ2นาทีก็ได้แล้วคุณก็ใช้ skill ของทางอาโกะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรอให้มันดูดลูกของมันกลับไปและปล่อยตัวเล็กๆของมันออกมานะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เรารีด damage ออกมาได้เยอะที่สุดก็ใช้ skill ลุงโฮนะครับพร้อมกับการ buff ต่างๆเนอะแล้วก็ตรงนี้คุณจะใช้ buff ของทางอาโกะซ้อนอีกหนึ่งรอบเลยก็ได้เช่นกันนะ เนี่ยครับแล้วทีนี้คุณก็ใช้ skill ของทางลุงโฮซ้ำไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นการ run damage อีก1ชุดใหญ่เนอะก่อนที่จะมีการเปลี่ยน phase นะครับผมซึ่งทีนี้ ก่อนที่จะเป็นการเปลี่ยน phase นะให้คุณใช้อุยนะครับลด cost เอาไว้ก่อนและใช้คายโกะนะครับ
今回だけです
buff ก่อนที่ทั้ง2ตัวนี้จะปลิวไปนั่นเองนะครับแบบนี้เห็นนะทั้ง2ตัวละครไม่สามารถยืนได้เนอะก็เลยต้องมีการปล่อยให้ตุยไปนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณดวงดีๆนะมันสามารถจบได้เลยจากการระเบิดสัก2รอบนะแต่ของผมอาจจะดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนอะก็ใช้เป็นอาโกะนะครับในการ buff มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ skill ของทางลุงโฮนะครับแล้วก็ใช้ในการ buff ด้วยฮิมาริเข้าไปเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะแต่ว่าตรงเนี้ยของผมมันดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
少し
แล้วนี้ผมก็ซ้อนไปอีกหนึ่งทีนะครับ อันนี้ผมพยายามเล็งให้มันได้5เป้านะแบบนี้นะครับ
早く行くよ。
เวลาผมก็ระเบิดซ้ำอีกหนึ่งทีอะไรแบบนี้นะครับผมก็มันเป็นการตีที่ไม่ได้ยากมากสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเราสามารถหน่วงในบางจังหวะได้เป็น มีเรื่องของดวงมาผสมด้วยนิดหน่อยนะครับคือถ้าเกิดว่าใครดวงดีมากกว่านี้นะมันจะจบได้ดีมากกว่านี้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครดวงไม่ดีจริงๆอ่ะสำหรับการเล่นทีมตรงนี้คุณสามารถทำให้บอสเหลือเลือดได้น้อยมากแล้วคุณสามารถหาทีม2มาอุดเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่การตีที่ยากอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่าตัวละครของคุณพร้อมประมาณนึงนะสำหรับในรอบนี้นะครับก็ลองดูเป็นตัวอย่างเนอะแล้วก็ลองนำไปตีจริงนะครับว่าการตี Torment ในรอบนี้นะครับมันไม่ได้ยากเหมือนที่คุณคิดนั่นเองนะครับผม